ทุกคนพามาดูต้นนี้นะคะนี่ค่ะ อาจารย์ ต้นมะนาวหาวมัน มะม่วงหาวมะนาวโหนะจ๊ะทุกคนนี่ค่ะ ใบเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ลำ กิ่งมีหนามด้วยจ้ะนี่นะคะ กิ่งมีหนามด้วยแล้วลูกเป็นแบบนี้จะออกลูกแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโหนะจ๊ะทุกคน นะจ๊ะลูกจะเปรี้ยวมากเลยนี่ต้น ใหญ่เหมือนกันนะเริ่มเป็นลูกแล้วค่ะ อาจารย์นี่ค่ะนี่ลูกสุก นี่ค่ะ ลูกสุกนะคะมีหนามนะคะนี่ กิ่งมีหนามหมดเลยนะจ๊ะนี่ค่ะเนี่ยลูกสุกนะคะเริ่มเป็นลูกแล้วนะ แล้วก็แตกยอดออกมาจะเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ย ยอดออกจะเล็กๆแดงๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ มีลูกแล้วนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโหค่ะทุกคนเคยเห็นกันไหม ต้นคล้ายๆมะนาวนะจ๊ะแต่ใบยาวกว่ามะนาวนะจ๊ะเรียวกว่าค่ะ นะคะต้นนี้เป็นลูกแล้วจ้าเริ่มเป็นลูกแล้วนะหลายลูกแล้วนะคะ นี่จ้ะ ลูกสีนี้แล้วจ้ะทุกคนเนาะเวลาสุกนะคะ สีจะเข้มกว่านี้หน่อยนะเวลาสุกมาสุกจัดๆนะคะนี่ค่ะ นี่ นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโหจ้านี่แหละค่ะ นะคะเหมือนต้นมะนาวเนาะแต่ใบจะเรียว เล็กกว่านะคะมีหนามเหมือนมะนาวจ้านะคะ นะคะขอบคุณที่รับชมนะจ้า